ยเอ้ย
เอา
เอ้ย
โอ้ย เอ้ย เอ้ย ใครอย่ามามีเรื่องกับมาร์ค
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย อย่ามามีเรื่องกับมาร์คอย่านะ อย่ามามีเรื่องกับอ่าเอ้ย
ถีบด้วยไปถีบด้วยไปถีบด้วย
เอ้ย เอ้ย
เอา
ไปทางนู้นสิวนมาทางนี้ทำไมล่ะ เออ เอา
เอ้ย
เออ
มันเริ่มมันเริ่ม
อืม
ออกหมัดได้แล้ว
เออ เออไปเอ้ย
เอ้ย
ขาเดียวก็พอ
เอ้ย เอ้ย โอ้ยเวิร์ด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 อันนี้เอาไว้เดินลูกขาเนี้ย
เอ้ย
เอาเลยเอาเลย มัดออกมัด
เอ้ย
ทีละมัด
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอาโดนล็อกแล้ว เอ้ย เอ้ย
เอ้
เอ้ย
อย่ากระโดดสิลูกเสียแรง เอ้ย เอ้ย
อืม
เอ้
เออ
ย เอ้
เอ้
ย
ย